สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันคลิปแรกของปี หกสี่ นะคะ วันนี้ก็มาทาสกินแคร์ตอนเช้าเนาะ ไม่ได้มาตอนกลางคืนนี่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ อันดับแรกเลยนะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จมาแล้ว เช็ดหน้าให้แห้งแล้วก็ใช้โทนเนอร์ตัวนี้เช็ดหน้านะคะ เพื่อปรับผิว เตรียมรับกับครีม เซรั่มในขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากใช้โทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มเกาหลีสูตรใหม่ที่เราเอามาขายนะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองจะเป็นสูตรลดสิวเนาะ นะคะมีปัญหาสิวนะคะ นี่ก็ทาไปแล้ว ลืมถ่ายตอนทา นี่แหละค่ะ มันก็จะให้ความชุ่มชื้นเหมือนเดิมกับตัวทองคำเลย แล้วกลิ่นก็หอม แต่ว่ามันจะเฉพาะจุดมากขึ้น อย่างทองคำนั้นมันก็จะสิวฝ้าจุดด่างดำริ้วรอยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ห้าสูตรนี้มันก็จะมีแบบว่าอย่างสีเหลืองลดสิว สีน้ำตาลลอกฝ้า สีฟ้าช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื้น สีชมพูให้ผิวหน้ากระจ่างใส สีแดงก็ช่วยลดริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะ ก็ทาไปเลย ให้มันชุ่มๆสักพักหนึ่งมันก็จะแห้งไปนะคะ แล้วหลังจากแห้งแล้วเราก็มาทากันแดดกัน นี่นะคะ ก็รอให้เซรั่มแห้งสักพักหนึ่งเนาะ แล้วเราก็ค่อยทากันแดดกัน กันแดดก็จะใช้อยู่ตัวเดียวนะคะ ตัวที่ขายคือกันแดดไมซันบำรุงปกปิด นี่คือหน้าสดหลังจากทาเซรั่มนะคะ ช่วงที่ว่า มันมีสิวประจำเดือนอะตรงนี้ แล้วตรงนี้มันก็เป็นสิวแบบเม็ดเล็กๆ แต่ว่าเราเค้นเอง มันก็เลยเป็นแผล เริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาทากันแดดตัวนี้กันนะคะ นี่นะคะ หลังจากทากันแดดไปก็จะประมาณนี้ มันก็จะติด มันก็จะแบบปรับสภาพผิวขึ้นมาระดับหนึ่งจากเมื่อกี้แบบสดมากๆ มันก็จะเนียนขึ้น แต่ทาแป้งลงไปแล้วมันก็จะเนียนกว่านี้นะคะ เนี่ย มันก็จะมีติดคิ้วนิดหน่อยก็ให้เราเอาสำลีทิชชู่นะคะ เช็ดออกหน่อย เพราะว่าเวลาที่เราทาแป้งแล้วก็เขียนคิ้วไปมันก็จะไม่เป็นคราบขาวๆเนาะ หลังจากกันแดดแห้งแล้วนะคะ เราก็จะทาแป้งตาม หลังจากทากันแดดไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทาแป้งทานาคาตัวนี้เลยนะคะ เป็นแป้งฝุ่นคือแม่ค้าใช้ได้ตัวเดียวเนาะ ตัวอื่นมันจะทำให้สิวขึ้น แล้วก็ตามด้วยลิปแตงโมตัวนี้เลย ช่วยให้ปากชุ่มชื้น ก็แค่นี้นะคะ เสร็จแล้ววันนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย แต่งแค่นี้เลยแต่ละวัน สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ เซรั่มขนาดเดิม สามสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อย บาท มีตัวใหม่มา มี ห้า สูตร ส่วนทองคำก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ถ้ายังหาได้ แต่ว่าตอนนี้ที่ร้านมีอยู่ สี่ ขวดนะคะ ใครจะเอาก็ทักมาได้เลย แล้วก็กันแดดไมซันตัวนี้นะคะ ปกปิดเนียนมาก เห็นไหม ทั้งกันแดดทั้งเนียน แล้วก็ใช้แป้งฝุ่นทาลิปตัวเดียวจบเลย สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย